สวัสดีครับแฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอาเลขเด่นรวมผังเลขทิพย์ มาให้ท่านผู้ชมพิจารณานะคะ หนังสือ นิตยสารรวมผังเลขทิพย์งวดนี้ ก็คืองวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2567 นะคะ เลขเด่นเลขหน้าปกงวดนี้เด่น 4 กับ 9 นะคะ เด่น 4 กับ 9 เลขเด็ด เด่น 6 กับ 2 เลขวงล้อนำโชค เด่น 2 นะคะ เด่น 2 6 2 5 นะคะ หรือ 720 นี่คือเลขหน้าปกของรวมผังเลขทิพย์ ต่อไปเรามาดูตัวเลขข้างในเลยจ้า อันนี้เป็นหวยรายวันนะคะของผังเลขทิพย์เนาะ พิชิตโชคแอดก็เคยเอามานำเสนอนะตอนที่หนังสือเลขทิพย์ เขายังผลิตอยู่ อาจารย์พิชิตโชคก็เข้านะคะ ก็เข้า เลขงวดนี้แอดชอบ เลขอาจารย์พิชิตโชคก็คือเลข3035นะคะ แล้วก็37เลขวงล้อเด่น7นะคะ ตัวเดียว7ที่แอด เมมไว้ก็คือ คอมเมนต์ไว้ก็คือเลข70นะคะ เลขงวดนี้มี7นะคะ อาจารย์วัดมา9นะคะมา9เลขท้าย2ตัวมา95ของอาจารย์วัดนะคะ ส่วนอาจารย์พิชิตนั้น395 295เนาะ ท่านก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ อาจารย์พิชิตเด่น3นะคะเพราะไม่แน่เนาะเลข3น่าจะเข้า สำเภาทองนะคะ เด่น5นะคะ เด่น5มี57 52 53 54นะคะสำเภาทอง นี่คือเลขเด่นผังเลขทิพย์ เขาเพิ่งเริ่มต้นผลิตนะคะ ผังเลขทิพย์เนาะ 3ตัวรางวัลที่1 275มาลัยทอง มาลัยทอง 39 74 3ตัวโต๊ดเด่น5นะคะ สรุปแล้วหน้านี้ก็ มีเด่น7นะคะ เด่น7กับเด่น5เนาะ ที่เขาวงไว้นะคะ นี่ค่ะ มี39กับ74สำเภาทองก็เด่น5นะคะ สำเภาทองก็เด่น5หน้านี้ก็เด่น4เด่น5นะคะ เด่น4เด่น5หรือ ถ้ามาก็เป็น41นะคะนี่14เนาะ48 17ถ้ามา5ก็52 54แอดก็จะเอาแต่ตัวเด่นมาให้ท่านพิจารณานะคะ รวมผังเลขทิพย์ ตรงนี้ก็เด่น9นะคะนี่9อันนี้ก็เด่น9เช่นกันนะคะ อันนี้ก็เด่น9 93อันนี้ก็ติด9อยู่นะคะ เลขปลานะคะ รางวัลที่1มา7 2ตัวมา1อันนี้มา74นะคะ74 74 47เอาแต่ตัวเด่นมาพิจารณาเนาะ2ตัวจับคู่กันก็มี30แอดวงไว้แล้วระบายสีไว้แล้ว เลข30นะคะเป็นตัวเด่น ของติ๊กฮีโร่เนาะ เอาหน้านี้มาพิจารณาดีกว่านะคะ มา0มา5 3ตัวตรงๆ056แต่ว่าแอดคิดว่าคงจะเป็น560เนาะ ที่เด็ดเลขทิพย์630เด่น5นะคะ เด่น5เหนือใต้เด่น5หรือจะเป็น53ตัวนี้ ถ้าเด่น5ก็มี50 5 4 5 8ถ้ามา3ก็มี36 37 39เด่น5 5 6 5 3 5 0เลขอังเปา เลขอังเปาก็มา3นะคะ เลข45มาแรงนะคะ ถ้า4มาก็มี45แล้วก็47เนาะ74นี่ค่ะ4มาแรงเช่นกัน แถวนี้มา4แถวนี้มา4นะคะ45 47เนาะ ก็ดูยากเหมือนกันนะคะเลข ผังเลขทิพย์เนาะหนึ่งเดียวมา8จับคู่ให้85อาจารย์นอตตี้อาจารย์นอตตี้ก็เคย ใบให้ถูกอยู่นะคะอาจารย์นอตตี้ มา730 70 73หรือจะเป็น730เนาะ เลขงวดนี้3ล่างมาแรง เลข3มาล่างนะคะมาแรงมากเลย3ล่างมาแรงนะคะ ของอาจารย์นอตตี้ก็มา3เช่นกันแต่ว่าเป็น30เนาะ730 70 73นี่เป็นหวยอะไร สถิติ หวยออกเนาะ อาจารย์หมูทอง40นะคะมา40โอ้มาเยอะเนาะ อันนี้เป็นสถิติหวย ออก อาจารย์แมน เป็นเลขสรุปนะคะ เด่น 5 แล้วก็เด่น 3 คู่รวย 53 ท่านชอบหรือไม่เลขเด่น เลขฮานอย อันนี้เลขฮานอยนะคะ อาจารย์แมนเด่น 5 กับเด่น 3 แต่ว่าแอดชอบ 3 นะคะ ถ้า 3 มาก็มี 35 กับ 37 เนาะ ถ้า 7 มาก็เป็น 72 75 76 นะคะ ถ้า 4 มาก็ 42 45 46 ถ้า 2 มาก็ 25 26 นะคะ นี่เป็นเลขเด่นของผังเลขทิพย์นะคะ ผังเลขทิพย์ เอาเลขหน้าปกมาสรุปกันดีกว่านะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดงวดต่อไป เลขเด่นงวดนี้แอดคิดว่า ผังเลขทิพย์นั้นเขาเด่น 3 เด่น 7 นะคะ ส่วนเลขล่างนั้นเด่น 6 กับ 2 ก็ท่านเอาไปพิจารณาก็แล้วกันนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดงวดต่อไป เลขเด่นงวดนี้คงมีเลข 2 นะคะ เลข 2 เลข 2 แน่นอนนะคะ ขอบพระคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ